สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับชุด 54 มิลนะครับสเปคนี้นะครับก็จะเป็นของ Wave 110i นะครับปี 2012 นะครับจนถึงปี 2020 ชุดเซตนี้นะครับก็เป็นชุด kit นะครับที่เราได้มีการ test ทดสอบนะครับ ทำให้สามารถที่จะนำไปใช้งานนะครับนำไปประกอบแล้วก็ไล่เนี่ยสามารถทำได้ง่ายนะครับซึ่งเราได้มีการ เซตอุปกรณ์ชิ้นส่วนไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับซึ่ง จากการ test ทดสอบนะครับในชุด kit ชุดนี้นะครับให้การขับขี่ที่สนุกนะครับมีอัตราเร่งการตอบสนองที่ดีนะครับแล้วก็ performance ในรอบสูงนะครับก็ทำได้ดีเลยทีเดียวลองไปดูนะครับว่าหลังจากรถคันนี้นะครับได้มีการติดตั้งชุด kit ไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีอัตราเร่งสมรรถนะเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันเลย และนี่นะครับก็เป็นคลิปการวิ่ง test ทดสอบของรถคันนี้นะครับซึ่ง โดยสภาพรถนะครับก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับก็เป็นสภาพ รถที่ใช้ในการขับใช้งานทั่วไปนะครับแล้วก็คนขับนะครับก็น้ำหนัก60กว่าซึ่งจากการทดสอบนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับก็สามารถใช้งานได้หลากหลายคราวนี้เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าส่วนประกอบของรถคันนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ยนะครับมี อะไรบ้างนะครับเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ในส่วนประกอบของชุดเซ็ตชุดนี้นะครับก็จะมีชุด เสื้อสูบแล้วก็ลูกสูบนะครับขนาด54 มิล นะครับแล้วก็ฝาสูบนะครับซึ่งฝาสูบนะครับก็ได้มีการ ขยายวาล์วนะครับให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีการ CNC port นะครับเพื่อให้ ลูกค้านะครับง่ายในการนำไปติดตั้งนะครับเนื่องจากว่าการ CNC port นะครับจะทำให้แต่ละฝานะครับมีขนาดที่แม่นยำแคมชาร์ปนะครับที่เราได้มีการปรับองศาให้ เหมาะสมนะครับกับสเปคฝาแล้วก็ลูกสูบไซส์นี้นะครับแล้วเรามีการ ป้องกัน นะครับวาล์วลอยนะครับด้วยการใช้สปริงวาล์วนะครับที่มีค่า K สปริงเนี่ยที่สูงกว่าเดิม แล้วก็เราได้มีการปรับแต่งนะครับระบบน้ำมันนะครับเต็มระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปั๊มติ๊กสายน้ำมันนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนหัวฉีดนะครับให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น มีการขยายลิ้นเร่งนะครับให้ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของท่ออากาศนะครับที่มีการ test ทดสอบ ในกับรถสเปคนี้นะครับให้มีการรีดอากาศนะครับเข้าเครื่องยนต์เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของการคายไอเสียนะครับ ก็มีการคายด้วยท่อที่มีการไล่สเปคมาพิเศษนะครับสำหรับรถสเปคเครื่องยนต์ตัวนี้เลย แล้วก็ควบคุมนะครับการจ่ายน้ำมันนะครับ แล้วก็ควบคุมการจุดระเบิดนะครับด้วยกล่อง NK ECU Full Stand Neck และนี่นะครับก็เป็นรายละเอียดชุดคิดนะครับที่เราได้มีการ test ทดสอบแล้วนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับสเปคของ Wave 110i คันนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับจะนำชุดคิดนี้นะครับไปติดตั้งนะครับ หรือนำไปใช้กับรถของตัวเองนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับได้ที่เพจ NK Racing นะครับ หรือติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ NK Racing ทั่วประเทศครับ